รู้ไหมว่าถ้าผู้หญิงอย่างฉันอยากจะรักสนุกต้องเสี่ยงกับอะไรบ้าง
ไม่เคยคิดอะไรแบบนี้เลย
จะรู้ได้ยังไง คุณไม่ใช่ผู้หญิงนี่นะ คุณดูเป็นคนดีนะ แต่ความปลอดภัยนี่สำคัญมาก ไม่งั้นฉันตายแน่ เลยต้องขอถามอะไรคุณหน่อย คุณเป็นฆาตกรต่อเนื่องหรือเปล่า
พูดว่าไงนะ
จากทีมผู้สร้างบาบาเรียนและคืนนี้ผีมาคุย
เจ้าแมวน้อยออกมาเร็ว
ได้โปรดช่วยฉันด้วย
เจ้าแมวน้อยอยู่ไหน
หนังระทึกโคตรหักมุมที่สุดเท่าที่เคยมีมา
ออกมาเร็วสิเจ้าแมวน้อย
โคตรจะสุดยอด อย่ารู้อะไรเลยก่อนดู
ผมคุมเกมอยู่นะ
ไม่แน่นะ
เสียวจนกรามค้าง
ฉันอาจโกหกก็ได้
เหนือความคาดหมาย
เรื่องนี้เมื่อเธอรนหาที่เอง
สุดจึ้งสุดเซอร์ไพรส์แห่งปีนี้
ทำไมคืนนี้ฉัน โชคดีขนาดนี้
รักลวงฆ่า ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้ในโรงภาพยนตร์
จับได้แล้ว